หมอประดิษฐ์ห่วงหวัดนก H7N9 สั่งทุกจังหวัดเฝ้าระวังหลังเทศกาลสงกรานต์นายแพทย์ประดิษฐ์สินธวณรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ H7N9 ว่าจากการติดตามตรวจสอบข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดจากศูนย์ป้องกันควบคุมโรคประเทศจีนเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2556 มีรายงานผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อ 63 ราย เสียชีวิต 14 ราย โดยผู้ป่วยกระจายใน 6 พื้นที่ ได้แก่เซี่ยงไฮ้ เจียงชู เจือเจียง อันฮุย เหอหนาน และปักกิ่ง สถานการณ์ยังมีแนวโน้มพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น แต่ประชาชนไม่ต้องหวาดกลัว เนื่องจากยังไม่พบหลักฐานว่ามีการติดต่อจากคนสู่คนนายแพทย์ประดิษฐ์กล่าวต่อว่าแม้ว่าไทยจะไม่เคยพบการติดเชื้อ H7N9 ทั้งในสัตว์ปีกเลี้ยง สัตว์ปีกป่าและคนมาก่อน และยังไม่พบผู้ป่วยไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N1 ตั้งแต่พ.ศ. 2549 เป็นต้นมาแต่เพื่อความไม่ประมาทและเนื่องจากวันหยุดยาวฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาอาจมีประชาชนไทยเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศจึงได้สั่งการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนเฝ้าระวังโรคและกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปอดบวมรุนแรงซึ่งได้ดำเนินงานร่วมกับกรมปศุสัตว์และกรมอุทยานแห่งชาติเฝ้าระวังโรคในสัตว์ปีกเลี้ยงและนกธรรมชาติอย่างใกล้ชิดหากพบความผิดปกติในสัตว์ให้โรงพยาบาลในพื้นที่เตรียมพร้อมการดูแลผู้ป่วยทันทีด้านนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าได้เฝ้าระวังโรคในคนและเพิ่มความไวในการตรวจจับการระบาดของโรคไข้หวัดนกทั้งสองสายพันธุ์ซึ่งจากผลการดำเนินการที่ผ่านมายังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทั้งนี้ได้ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่งแจ้งบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนทุกพื้นที่ให้ยึดแนวปฏิบัติในการตรวจคัดกรองและดูแลผู้ป่วยไข้หวัดนกตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดเนื่องจากข้อมูลองค์ความรู้ของเชื้อไวรัส H7N9 ยังมีอย่างจำกัดจึงขอให้ประชาชนร่วมมือป้องกันโรคไข้หวัดนกทั้งสองสายพันธุ์โดยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 3 วัน วันละไม่ต่ำกว่า 30 นาทีเพื่อให้ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกทุกชนิดรับประทานเนื้อไก่และไข่ที่ปรุงสุกด้วยความร้อนควรสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือทุกครั้งและหากต้องสัมผัสสัตว์ปีกควรล้างมือบ่อยๆทุกครั้งด้วยสบู่และน้ำโดยให้ทุกจังหวัดประชาสัมพันธ์ความรู้และการป้องกันอย่างต่อเนื่อง